อาจารย์วิธีการเลือกตั้งสสตามรัฐธรรมนูญที่แก้ไขใหม่
โอยา
และข้อแตกต่างระหว่างหาร 100กับหาร 500 ใครได้เปรียบเสียเปรียบคะ
โอ้ โดยหลักการน่ะ โดยหลักการ พรรค ที่ ได้เสียง จากคือพรรคที่ มีคะแนนจากเขตเลือกตั้ง อาจจะไม่ชนะเลือกตั้ง
ค่ะ
แต่มีคะแนนจากเขตเลือกตั้งสะสมเยอะๆก็อาจจะมาได้สสจากบัญชีรายชื่อพรรคการเมืองคือปาร์ตี้ลิสต์
ค่ะ
แต่ผมต้องบอกอย่างนี้นะว่า อันนี้เป็นการแก้ไขพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าในการเลือกตั้งสสซึ่งยังไม่เสร็จ ตอนนี้จบที่มาตรา
อืม ค่ะ
24 ยังเหลือประมาณเกือบ10 มาตรายังต้องพิจารณาต่อพิจารณาเสร็จแล้วยังต้องส่งให้ศาลฎีกาศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระที่เกี่ยวข้องคือในกรณีนี้คือคณะกรรมการการเลือกตั้งเขาดูว่าขัดกับรัฐธรรมนูญไหม
ค่ะ
ก็คงมีคนต้องไปดูว่ามันขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา 91 ซึ่งตราไว้หรือเปล่านี่เป็นประเด็นสำคัญ
ค่ะ
ถ้าผ่านตรงนี้ มันก็จะมีขั้นตอนว่าคนจะไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญว่ามันขัดไหมอีกอันหนึ่งนะแต่ว่าต้องเป็นสสนะต้องเป็นสมาชิกรัฐสภา
อืม อืม
เรื่องได้เปรียบเสียเปรียบเนี่ยผมต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าผมพูดเป็นกลางๆนะ
ค่ะ
ว่า แม้ว่ากรรมวิธีในการคิดสสบัญชีรายชื่อแบบที่ว่าเป็นมีสสพึงมีเนี่ยจะคล้ายกับการเลือกตั้งเมื่อปี 2562 แต่สิ่งที่ต่างออกไปมี2กรณี กรณีที่1เป็นบัตร2ใบ
ค่ะ
เป็นบัตรเลือกพรรคกับบัตรเลือกสสเขตเลือกตั้ง
ไม่ใช่ใบเดียวแล้ว
ประเด็นที่2คือจำนวนก็ต่างไปครั้งที่แล้วเนี่ย350ต่อ150ตอนนี้400กับ100เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไปคาดการณ์โดยใช้ตัวเลขเดิมมาเสียบคงไม่ได้
เพราะเป็นตัวแปรเปลี่ยน
แล้วถ้าเกิดปี62เทียบกับจะเลือกตั้งปี66ยังมี2กรณีที่เกิดขึ้นอีก ผลของการเลือกตั้งที่ว่าออกมาอย่างนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก่อนหน้าที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ยพรรคไทยรักษาชาติเขาถูกยุบ พรรคเพื่อไทยไม่ได้ส่งสสครบทั้ง350 เขต แล้วก็ คนที่ลงคะแนนให้กับสส ของพรรคอนาคตใหม่ในเขตเลือกตั้งมีจำนวนพอสมควรด้วยระบบนั้นน่ะเขาเลยได้สสแบบมีบัญชีรายชื่อค่อนข้างเยอะประมาณ50 คนซึ่งตอนนั้นมันมีสสบัญชีรายชื่อ150เพราะฉะนั้นมันก็ต่างกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
มันจะไปใช้วิธีนี้เทียบเคียงก็ไม่ได้จะไปใช้วิธีเทียบเคียงเมื่อปี54ซึ่งตอนนั้นเป็นบัตร2ใบบัตรเลือกตั้งเขตเลือกตั้งกับสสบัญชีรายชื่อแต่ว่าวิธีคิดก็จะไม่เหมือนกับแบบที่เขาจะออกมา
ค่ะ
อันนี้คิดแบบมีพึงมีมันไม่เหมือนกับตอนนั้นซึ่งมันแยกกัน
อืม ค่ะ
แต่ตอนนั้นก็อีกนั่นแหละสสบัญชีรายชื่อมี 125สสเขตเลือกตั้งมี
ค่ะ ค่ะ
375ก็ไม่เหมือนกันอีก
เออ
แล้วเรายังต้องคำนวณต่อไปว่า เราพูดโดยสมมติฐานว่า พรรคใหม่ ที่อาจจะได้รับความนิยมซึ่งรออยู่ไม่ว่าจะเป็นพรรคกล้า
พรรคสร้างอนาคตไทย
ไม่ว่าจะเป็นพรรคสร้างอนาคตไทยไม่ว่าจะเป็นพรรคเศรษฐกิจไทยไม่ว่าจะเป็นพรรคอะไรล่ะสร้างอนาคตใหม่ใช่ไหม
สร้างอนาคตไทยของคุณอุตตมะใช่ไหมคะ
นั่นน่ะยังไม่ได้รวมพวกนั้นเข้ามาและยังไม่รู้ว่าจะมีการเข้าออกของคน จากพรรคเปลี่ยนพรรคอ่ะ
เพื่อไทยก็จะบอกว่าเดี๋ยวจะมีพรรคครอบครัวเพื่อไทยขึ้นมาอีกพรรคหนึ่ง
แล้ว อันเนี้ย
คุณหญิงหน่อยอาจจะกลับไปเพื่อไทยอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้
เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแปรพวกนี้เนี่ย มันเป็นตัวแปรที่ต้องบอกว่ามันจะเป็นผลจากการที่เขาประเมินว่าแบบไหนจะดีที่สุดสำหรับเขาที่จะได้มีโอกาสเป็นสสสำหรับพรรคการเมืองที่เขา
ค่ะ
สำหรับตัวสสด้วยแล้วก็อาจจะทำให้คนที่ทำพรรคการเมืองตอนนี้ต้องตัดสินใจ
ค่ะ อืม
อย่างพรรครวมพลังเนี่ยเขายังจะทำต่อไหมอันนี้เราก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นตัวแปรมากมายขนาดนี้
ค่ะ ต้องดูกันยาวๆ
มันจะไปเบ็ดเสร็จบรรทัดสุดท้ายว่าพรรคไหนได้เปรียบพรรคไหนเสียเปรียบเนี่ยผมว่าทูซูนเร็วเกิน
<laughs> รอณเวลานั้นดีกว่า